สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับก็ออกมาต่อต้านนะครับและออกมาประณาม ประเทศไทยกรณีจากการที่นะครับรัฐบาลไทยได้ส่งตัว 40 อุยกูร์กลับประเทศจีน นะครับซึ่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับมองเห็นว่า เรื่องนี้นั้น สหรัฐเขาไม่ได้มุ่งเน้นในเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะครับเราอย่าไปเข้าใจผิด แต่สหรัฐพบช่องว่างระหว่างวัย นะครับเรื่องของชาวอุยกูร์ที่ถูกส่งกลับประเทศจีนนั้น นี่คือช่องที่สหรัฐอเมริกาจะเข้ามามีบทบาทและมีอำนาจในการต่อรองกับประเทศไทยมากขึ้น สวัสดีครับ FC ช่องป๋าหนุ่ยทีวีและ FC ช่องส่องเอเชียนะครับ ถ้าเกิดว่ารายการของผมเป็นรายการที่ดีมีประโยชน์นะครับรู้สึกว่าดูแล้วได้ความรู้แล้วก็เข้าถึงความรู้สึกของ FC ทุกท่านรวมถึงบุคคลทั่วไปก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์พาช่องป๋าหนุ่ยทีวีและช่องส่องเอเชียไปให้ถึงแสน sub ขอบคุณมากครับ คืออย่างนี้ครับหลังจากที่รัฐบาลเราเนี่ยนะครับมีนโยบายได้ส่งตัว 40 อุยกูร์กลับประเทศจีนนั้นเราต้องเข้าใจก่อนนะครับ กับแผนของสหรัฐอเมริกาบันได3ขั้น คือชาวอุยกูร์ที่คนไทยนะครับสามารถจับกุมตัวมาได้เนี่ยนะฮะ มันเป็นคนละกลุ่มกับคนที่ไประเบิดราชประสงค์ แต่แน่นอนครับนะก็เป็นชาวอุยกูร์ด้วยกันนะครับและที่สำคัญชาวอุยกูร์กลุ่มนี้ที่ถูกส่งกลับไปนั้นเป็นชาวอุยกูร์ที่ได้นะครับ ก่ออาชญากรรมขึ้นในประเทศจีน ก่ออาชญากรรมขึ้นในประเทศจีนและทีนี้ทางการจีนเนี่ยนะครับเขาก็ต้องการตัวคนเหล่านี้เนี่ยเพื่อที่จะไปซึ่งการสืบสวนสอบสวนขยายผลและก็ไปดำเนินคดีตามกฎหมายของทางประเทศจีนเขาซึ่งแน่นอนครับเรามีสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนกับทางจีนหรือถ้าจะไม่มีเนี่ยก็เป็นเรื่องของนโยบายระหว่างรัฐกับรัฐนะครับว่าเขาจะตกลงกันยังไงจะคุยกันยังไง ดังนั้นการส่งตัวชาวอุยกูร์ 40 คนกลับไปประเทศจีนนั้นนะครับทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็พยายามที่จะอ้างว่าไทยได้ละเมิดหลักสิทธิมนุษยชน นะครับซึ่งเป็นการกระทำที่นะครับคนในหลายๆประเทศเกือบจะเรียกว่าทั้งโลกเนี่ยไม่เห็นด้วยและก็ไม่ยอมรับกับการกระทำแบบนี้ซึ่งต้องขอเรียนให้พี่น้องประชาชนและ FC ทราบว่าสิ่งที่รัฐบาลนะครับแพทองธารชินวัตรเนี่ยได้ทำลงไปนั้นนะครับโดยส่วนตัวผมแล้วมองว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้อง นะครับวันนี้ประเทศไทยเนี่ยนะครับเรามีปัญหากับรอบๆบ้านเราเช่นพม่าเขมรแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์และบ่อนคาสิโนที่ล้วนแล้วแต่เป็นอาชญากรรมทั้งสิ้น วันนี้จีนเนี่ยนะครับได้ขอความร่วมมือมาอย่างประเทศไทยและจีนได้ให้โอกาสประเทศไทยเนี่ยครับเป็นผู้นำในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในภูมิภาคนี้ซึ่งจีนก็จะเป็นผู้ที่คอยสนับสนุนคอย support ในเรื่องข้อมูลต่างๆแล้วก็ปล่อยให้ไทยเนี่ยนะครับเป็นผู้นำทางด้านการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ คือเป็นจังหวะที่ประเทศไทยเนี่ยมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับจีนและมีโอกาสได้ต่อรองกับจีนรวมถึงพูดคุยกับจีนได้มากกว่าทางการทูตปกติซึ่งมันเป็นเรื่องของกำเช้งนะครับกำเช้งในที่นี้เป็นภาษาจีนแต่หมายความว่ามันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ลึกซึ้งนะครับระหว่างผู้นำประเทศทั้งสองประเทศที่จะอาจจะพูดอะไรมากกว่าการที่ไปคุยกันบนโต๊ะเจรจาตรงนี้เป็นประโยชน์ของทางประเทศไทยอย่างเต็มที่ แต่ถามว่าทำไมสหรัฐอเมริกาถึง ไม่ยอมเรื่องนี้ต้องออกมาประณาม และที่สำคัญสหรัฐอเมริกายังชักชวนประเทศอื่นร่วมประณามประเทศไทย สหรัฐอเมริกาเขาไม่ได้มองหรอกครับว่าเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนจะเป็นยังไงในขณะเดียวกันประเทศสหรัฐอเมริกาเองก็ละเมิดสิทธิมนุษยชนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่ไปละเมิดเรื่องของอะไรครับไปทำสงครามเวียดนามก็ไปละเมิดสิทธิประเทศเวียดนามไปละเมิดสิทธิประชากรเวียดนาม นะครับรวมถึงอะไรสงครามอิรักคูเวตนะครับซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับสหรัฐอเมริกาแต่สหรัฐอเมริกาก็เข้าไปยุ่งกับสงครามเรื่องนี้นะครับเพียงเพื่อสหรัฐอเมริกาต้องการผลประโยชน์ทางน้ำมันเท่านั้นเอง อะไรก็แล้วแต่ที่สหรัฐอเมริกาทำก็คือต้องได้ผลประโยชน์หมดจะไม่ทำอะไรที่มันเสียผลประโยชน์ไปนี่คือสิ่งที่สหรัฐอเมริกาคิดไว้ตลอดเวลา ดังนั้นถ้าเกิดสมมติว่าจะบอกว่าประเทศไทยนั้นละเมิดสิทธิมนุษยชนสหรัฐอเมริกาก็ละเมิดสิทธิมนุษยชนเช่นกัน สหรัฐอเมริกานะครับพยายามกดดันและผลักดันต่างด้าวไม่ว่าจะประเทศไหนก็แล้วแต่ที่ผิดกฎหมายให้ออกนอกประเทศทั้งหมดซึ่งไม่ต่างอะไรกับประเทศไทยที่กำลังจะเจอปัญหานี้ที่ไทยกำลังเลยฮะผลักดันแรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองมานะครับออกนอกประเทศเพื่อลดปัญหาอาชญากรรมเพื่อลดปัญหาและลดภาระค่าใช้จ่ายของคนในประเทศและของประเทศตัวเองไม่แปลกใจแต่สิ่งที่อเมริกาทำทุกวันนี้ อเมริกาเห็นช่องว่างว่า จุดอ่อนของจีนตอนนี้นั้น ก็คือเรื่องช่องแคบมาลากาช่องแคบมาลากานี่เป็นหัวใจสำคัญของจีนเลยนะครับเพราะจีนจะต้องพึ่งพาการนำเข้าส่งออกนะครับในการส่งสินค้านะครับรวมถึงการนำเข้าพลังงานต่างๆผ่านช่องแคบมะละกาเป็นหลัก ดังนั้นจีนก็ทราบปัญหานี้ดีสหรัฐอเมริกาก็รู้จุดอ่อนตรงนี้ของจีนดีนะครับและยิ่งพระท่อนยิ่งไทยเองเนี่ยนะครับเป็นไข่แดงที่สำคัญที่สุดที่อเมริกาก็อยากจะได้ จีนเองก็อยากจะได้เพราะประเทศไทยตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่สามารถที่จะออกไปประเทศไทยเนี่ยเรื่องทางทะเลเนี่ยออกไปได้นะครับหลายคาบสมุทรด้วยกันเช่นนะครับสามารถที่จะออกทะเลจีนใต้ได้สามารถที่จะอ้อมไปแล้วก็ออกมหาสมุทรอินเดียได้ นะครับดังนั้นจีนเองก็ต้องอะไรฮะก็ต้องหวังพึ่งพาประเทศไทยสหรัฐก็ต้องหวังพึ่งพาประเทศไทยดังนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าสหรัฐมาเล่นเกมนี้ในจังหวะนี้แล้วก็เรื่องนี้นั่นหมายความว่าสหรัฐอเมริกาต้องการที่จะอะไรครับต้องการที่จะควบคุมน่านน้ำนะครับของอะไรฮะ ของไทย ต้องการที่จะควบคุมอ่าวไทยสหรัฐเนี่ยนะครับให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากดังนั้นเนี่ยการควบคุมอ่าวไทยโดยสหรัฐ ถ้าเกิดสหรัฐอเมริกาควบคุมอ่าวไทยได้ สามารถมาตั้งฐานได้อยู่ที่สัตหีบและอู่ตะเภามันจะส่งผลเชิงลบอย่างมาก นะครับและจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ต่อจีนทั้งในด้านเศรษฐกิจในด้านความมั่นคงและความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนอันนี้จึงเป็นเรื่องที่น่ากลัวและน่าสำคัญที่สุดฉะนั้นการควบคุมอ่าวไทยจะทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีอิทธิพลมากขึ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และก็จะส่งผลกระทบต่อการถ่วงดุลอำนาจในภูมิภาคนี้ ทำไมเหรอครับเพราะตอนนี้สหรัฐอเมริกาสามารถที่จะไปตั้งฐานในประเทศสิงคโปร์ก็ได้ และมีฐานครับอยู่ในประเทศออสเตรเลียก็มี ดังนั้นจีนจึงมีความกังวลเรื่องนี้มากแต่ถามว่าจีนนี่เขาคิดอะไรกับเรื่องนี้มากน้อยขนาดไหนจีนก็คงไม่ได้คิดอะไรมากจีนห่วงอยู่2เรื่องคือ1ห่วงเรื่องช่องแคบมาลากา2ห่วงเรื่องไต้หวัน3นะครับยังเป็นห่วงเรื่องว่าถ้าเกิดไทยพลาดท่าเสียทีตกอยู่ในเงื้อมือของสหรัฐอเมริกาแล้วก็จะส่งผลกระทบต่อประเทศจีนโดยทันที ดังนั้นอเมริกาเนี่ยจึงเห็นว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะดีที่สุดที่จะอะไรฮะมาต่อรองกับ การทางการไทยโดยเอาเหยื่อนะครับก็คือชาวอุยกูร์มาเป็นตัวประกัน ถ้าเกิดไทยเนี่ยจะคิดไม่ส่งตัวให้กับจีนตอนนี้นะครับไทยก็จะตกเป็นเครื่องมือของสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาไม่เคยคบใครด้วยจริงใจนะฮะต้องบอกอย่างนี้ก่อน นะครับต่างกับจีนนะครับจีนเนี่ยถ้าประวัติศาสตร์ดูกันมาเนี่ยจีนเนี่ยเราพึ่งพาจีนได้มากในอดีตเราก็พึ่งพาจีนอยู่ นะครับในสมัยรบกับเวียดนามนี่ก็เช่นเดียวกัน สมัยรบกับเวียดนามนี่นะครับเราสู้เวียดนามไม่ได้ สหรัฐอเมริกากำลังรบเวียดนามอยู่รบอยู่ปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาขนกำลังกลับบ้านหมด และไม่ได้ทิ้งอาวุธอะไรให้เราเลยไม่ได้ทิ้งรถถังไม่ได้ทิ้งปืนใหญ่ไม่ได้ทิ้งกระสุนปืนไม่ได้ทิ้งปลยอะไรทิ้งไว้ให้ขนกลับหมดครับอะไรที่เป็นของสหรัฐอเมริกาเอากลับหมด เราต้องต่อสู้กับเวียดนามตามลำพังจนกระทั่งอะไรครับจนกระทั่งเวียดนามประกาศจะบุกยึดกรุงเทพภายใน2ชั่วโมงแน่นอนครับลำพังการรบลำพังทหารของเวียดนามไม่สามารถที่จะทำได้ เวียดนามจึงไปพึ่งจีนนะครับซึ่งตอนนั้นความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนมันไม่แน่นแฟ้นเหมือนปัจจุบันนี้นะครับแต่พอต่อมาภายหลังเราได้มีการพูดคุยกันทางการทูตและเป็นการพูดคุยกันเป็นการส่วนตัว นะครับกับประธานาธิบดีจีนในยุคนั้นก็คงจะเป็นเติ้งเสี่ยวผิง จากนั้นมาจีนก็เปลี่ยนใจนะครับกลับใจไม่ไปสนับสนุนเวียดนามแถมยังอะไรฮะแถมยังส่งปืนใหญ่ให้กับไทยแอบขนกันมาพร้อมลูกกระสุนนะครับปืนใหญ่ที่แอบส่งกันมาเอาไปถล่มเวียดนามนี่คือความดีที่จีนเนี่ยนะครับได้ช่วยเหลือไทยเอาไว้ ไม่งั้นเรายังรบกันไม่จบเลยนะครับจนป่านนี้เนี่ย แต่อเมริกาขนของออกหมด ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่อเมริกาทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนองค์กรใดในโลกนี้ไม่เคยตำหนิอเมริกาเพราะอะไรครับเพราะประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่ผลิตเงินเองใช้ได้โดยไม่ต้องไปพึ่งพาใครไม่ต้องไปอ้างอิงทองคำจากไหน นะครับทองคำในธนาคารนะครับของสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยก็ไม่ได้เหลือเยอะนะครับ แต่อาศัยความมั่งคั่งความมั่นคงของประเทศอื่นๆเขาจับประเทศอื่นๆมาเป็นตัวประกันความมั่นคงของประเทศตัวเอง สหรัฐอเมริกาเข้าไปยุ่งกับสงคราม คูเวตก็เพราะอะไรครับเพราะสหรัฐอเมริกาต้องการบ่อน้ำมัน เพราะประเทศคูเวตมีบ่อน้ำมันที่มากที่สุดในโลก ดังนั้นการพึ่งพาพลังงานต่างๆสหรัฐอเมริกาต้องเอาจากคูเวตก็เลยไปช่วยคูเวตรบกับอิรัก และสหรัฐอเมริกาก็กล่าวหาว่าประเทศอิรักนะครับในการทำสงครามคือกล่าวหาว่าอิรักมีอาวุธชีวภาพ แต่จนกระทั่งจนแล้วจนรอดจนถึงปัจจุบันนี้สหรัฐอเมริกาไม่สามารถที่จะแสดงหลักฐานว่าอิรักนั้นนะครับมีอาวุธที่เป็นชีวภาพอยู่แม้แต่รูปเดียวแม้แต่จุดเดียวไม่สามารถหาเจอได้สหรัฐไม่ต่างกันกิจครับคือไปก่อความวุ่นวายให้กับประเทศนั้นประเทศนี้เสร็จแล้วก็ถอยแล้วก็ทิ้ง ถ้าสักวันหนึ่งคูเวตไม่มีน้ำมันแล้วสหรัฐอเมริกาก็ต้องทิ้งคูเวตเหมือนกันเช่นเดียวกับประเทศไทยวันนี้คนไทยใช้ข้าวของแพงใช้น้ำมันแพงใช้ไฟแพง สาเหตุหลักๆก็เกิดจากประเทศสหรัฐอเมริกานี่แหละครับที่เอาบริษัทน้ำมันเนี่ยนะครับมาร่วมมือกับนักการเมืองไทยไปขายสัมปทานให้กันซึ่งกันและกันนะครับสหรัฐได้ประโยชน์นักการเมืองไทยมือสกปรกก็ได้ประโยชน์คนไทยรับต่ำ ใช้น้ำมันแพงโรงกลั่นบ้านเราเคยมีก็ถูกปิดกันไปหมดเหลือโรงกลั่นเดียวที่เราต้องกลั่นน้ำมันเสร็จก็ต้องส่งเข้าสิงคโปร์ เราก็หันไปซื้อน้ำมันจากสิงคโปร์โดยไม่ได้ซื้อน้ำมันจากหน้าโรงกลั่นของเราแต่ไปซื้อราคาจากหน้าโรงกลั่นสิงคโปร์ นี่คือสิ่งที่ไทยตกเป็นเหยื่อมาโดยตลอด วันนี้40 อุยกูร์นั้นนะครับก็จะเป็นตัวประกันนะครับสำหรับเรื่องการที่จะต่อรองให้ไทยเนี่ยนะครับไม่เข้าข้างกับจีนมากจนเกินไป เพราะอะไรครับถ้าเกิดไทยร่วมมือกับจีนเมื่อไหร่ความเข้มแข็งในภูมิภาคนี้จะเกิดขึ้นทันที นะครับ ดังนั้นอยากจะฝากบอกพี่น้องว่า เรื่องของอุยกูร์นั้นเป็นเรื่องสำคัญ และผมเชื่อมั่นว่าประเทศไทยนายกแพทองธารชินวัตรได้เดินมาถูกทางแล้ว วันนี้เราต้องสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับจีนไว้ เพื่อคานอำนาจสหรัฐอเมริกา ไม่ให้เข้ามาลุ่มล่ามในประเทศไทย หรือไม่ให้เข้ามาลุ่มล่ามในกิจการการปกครองของไทยมากไปกว่านี้ ฉะนั้นแผนบันได3ขั้นของสหรัฐอเมริกาที่จะควบคุมประเทศไทยควบคุมอ่าวไทย และคิดจะมาตั้งฐานทัพไทย เป็นเรื่องที่สหรัฐอเมริกาคิดไว้ไม่ใช่วันสองวัน แต่เขาคิดไว้มาเป็น10 ปีแล้ว จากรุ่นสู่รุ่น ดังนั้นผมขอให้กำลังใจพี่น้องคนไทยทุกคนรวมถึงรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีนะครับที่ได้ร่วมกันพิจารณาส่ง 40 อุยกูร์นั้นคืนให้จีน แน่นอนครับ ภาพในอดีตที่เราเห็นกันอยู่ก็คือจีนเนี่ยมักจะสังหารทิ้ง ไม่ว่าจะเป็นชาวโรฮิงญาชาวอุยกูร์แต่วันนี้นะครับจีนได้เปลี่ยนณบทบาทจากการเป็นนักสังหารกลายมาเป็นล้างสมองแทนแล้ว คือพยายามปลูกฝังว่าสิ่งที่ตัวเองทำลงไปนั้นกับสิ่งที่เป็นอยู่ มันคนละเรื่องกัน แต่เหตุการณ์การสังหารชาวอุยกูร์ชาวโรฮิงญา มักจะถูกมาเป็นเครื่องมือหยิบใช้ของสหรัฐอเมริกา และอีกหลาย ๆ ประเทศนะครับที่ไม่เห็นด้วยกับทางการจีน ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับผู้ที่ท่านสนับสนุนก็สามารถที่จะสแกน QR Code หรือเลขบัญชีที่ปรากฏอยู่นี้ได้ รวมถึงมีปุ่ม Super Thanks อยู่นะครับและผมก็กราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมรับฟัง และมีการส่งสติกเกอร์ มีการซื้อ Super Thanks นะครับให้กับทางรายการนะครับรวมถึงพี่น้องที่ฟังแล้วก็ donate เข้ามา มีอยู่มาเรื่อยๆนะครับป๋าก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับคลิปนี้ล่ำลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ